ค่ะกราบสวัสดีค่ะทับส้มทั้งบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้กะมาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจคำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเลขสูตรคำนวณของพ่อป๊อบค่ะ เพิ่นว่าในสองหางเที่ยวนี้ค่ะ เพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดเฮาก็บ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามเลขสูตรคำนวณของพ่อป๊อบพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
กราบสวัสดีค่ะพ่อปอบค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดเลขสูตรเลขคำนวณมาติดตามเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เพิ่นสิให้แนวทาง ตัวใดวิกหนีเนาะ
ค่ะ ก็ให้เพิ่นเล่าให้ฟังเนาะ
ค่ะ ค่ะ ส่วนมากก็ของเพิ่นนั่น
วีคนี้มันคำนวณออกมาแล้ว มันได้เลขแค่สองหางเลยหน่อยแห้ง
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเลขสองขุม
น้อยกว่าทุกวิก
อืม
แม่น
คำนวณคำนวณออกมาได้น้อยกว่าทุกวิกนี่หมายความว่าจังไดคำนวณจังได
หมายความว่าถ้าเล่นเน้นได้
เน้นได้
แม่น
เอาแต่ตัวเด่นๆเข้าหากันแม่นบ่
แม่น
ค่ะ
เอาแต่ตัวเด่นเข้าหากันเนาะ
ครับ
เฮ็ดออกมาได้น้อย
เฮ็ดออกมาได้หน่อย
ได้น้อยเท่าไรแฮ่งแต่ดีบ่แม่นบ่
หน่อยก็ได้แห้งดี
ค่ะน้อยเท่าแห่งดี
แม่น ค่ะ
เพราะว่าเห็นเพิ่นเฮ็ดกันมันยาวแฮงเนาะ
เพราะว่า
แม่น บางคนนี่เพิ่นเฮ็ดได้ยาว
เพราะว่าเลขนี่มันบอกซื่อว่าเป็นเลขหางเดียว
ค่ะ
งวดนี้มันได้แค่หางเดียว เพราะ
ค่ะ
อืม
ว่าเดือนงวดนี้มันได้ มันได้หาสาม
ได้ห้าสาม
มันได้หาสาม
ค่ะ
ตกหาสามมองเดียวกันเบิด
ห้าสามเนาะ
รอบนี้ละได้ได้หางเดียวนี่
มานี่ก็กลับซีซีเพราะว่ามันเป็นเลขหางเดียว
สี่สี่
แม่น
ซีซีมาอีก
มาอีกก็บ่แน่เนาะ
บ้านนี้เขียนซีซีลงไว้เดี๋ยวค่อยสิบอกวิธีการอันนี้
ค่ะ
ถ้าซื้อเลขนี่คือซีซีมันออกไปแล้วเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าบางทีมันก็ออกซ้ำเด้
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็
ออก
บ่ดีค่ะ
บ่แน่เลยค่ะ
บนแล้วมันออกล่างได้
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าแต่ซื้อในน้ำสามตัวนี่ก็ให้ซื้อสี่ห้าสามมันคือสิซื้อสามหรือสี่สี่สามห้าเอาสี่สามห้าสี่กลับไปกลับมาเพราะว่ามันวิ่งแล้วตัวนี้
สี่ สี่ห้าสาม
แม่น
สามตัวเนาะ
สี่สามห้า
กะสี่สามห้าอีกว่ะ
มัน กะ ขี่สี่สามห้า
กะสี่สามห้า
เพราะว่าเลขมันมันมีเท่านี้ถ้า
ค่ะ
ค่ะ
ออกจากหันก็เป็นเป๋าเขานะ
ค่ะ
เป๋าตัวเก่า
งวดนี้
เป็นสี่สี่เนาะ
แม่น
ถ้าถ้าคำนวณไปหลายกว่าหันกับลบมาเป่าได้กันกองออกเลยซ้ำๆนี่
มันลบ มันมันมันเป็นหลายตัวลบแห้งเลยเพราะว่ามันมันได้คือว่ามันได้ซ้ำนี่
ค่ะ
คือว่าซื้อเลขสามตัวนี่ซื้อลอตเตอรี่เลขรัฐบาลไว้นี่ก็คือซื้อสี่ห้าสาม
สี่ห้าสาม
อืม มาเนี่ยก็ก็
สี่สามห้าจังซี่เนาะ
แล้วผู้บ่มักสี่ห้าสามก็ซื้อ ห้าสามสี่ก็ได้
ห้าสามสี่หรือว่า
เออก็ได้สี่สามห้าเพราะว่ามันกลับไปกลับมาได้เพราะว่ามันมันมีเท่านี้
กลับกันอยู่ในนี่เนาะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
ถ้าวิ่งก็คือ เน้นเลยคือ สี่ สาม
สี่สาม
เน้นสี่สามบ่ค่ะ
เออ ก็ตัวเด่นตัวเด่นมันหาสามมันล่ะ
ค่ะ
มานี่สี่กับหามันก็อยู่ติดกันก็สี่สามหาสามมันก็ก็ได้บอกง่ายซะเพราะว่ามัน
ค่ะ
ค่ะ
มันเป็นเลขเด่นเพราะว่า
สี่สามห้าสามก็ได้เนาะ
สูตรเลขล่างนี่มันได้สี่สี่ สูตรเลขบนนี่มันได้หาสาม
อืม ค่ะ
ถ้าสิเล่นสามตัวก็คือดึงสี่ไปเสียบ
อืม
เท่านั้น
ค่ะ
มานี่เลขที่ว่ามันมักมาแบบมาบังบอนมาเรื่อยๆถ้ามันออกมาเป็นตองแน่เลยแล้วส่วนมากมันมันมักสิเป็น
เด่น
อืม
สี่สอง
ค่ะ
แต่ว่าสี่สองนี่ให้ซื้อกันไว้แน่
สี่สองเนาะ
สี่สอง
สี่สองนี่ก็คือกัน
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าออกมาตรงแล้วก็คือกันสี่สอง
สี่ สองก็คือกัน
กันสี่สอง
ค่ะ เด็กวิ่งทั้งตัวไหนเนาะเที่ยวนี้
ห้ากับสาม
หาสามเด่นเนาะ
เป็นเด่นเลยเพราะว่ามันมันได้เท่านั้นมันตกเท่านั้น
ค่ะ งวดนี้บ่มีร่อง
ห้ากับสามเนาะ
บ่บ่มีร่องบ่มีหยังคือ
หากับสามนี่เสมอกันเลย
เสมอกันเลยคือ
ค่ะ
ไผมักตัวใดก็เอาได้
ไผมักวิ่งนี่ก็คือ ทุ่มได้เลย
ค่ะ
ห้ากับสามเนาะ
คือว่าหากับสามนี่มัน มัน นี่มันได้จังซี่
ค่ะ
มันเป็นจังซี่
ค่ะวิ่งก็คือห้ากับสาม
ค่ะ โอ้ได้หน่อยสุดเนาะ
แม่น
ค่ะ
บัดนี้กับตัวนี้กับตัวนี้มันมาเป็นตัวเดียวกันเฮาก็บ่ต้องเอาเฮาก็เอาแต่แค่
ค่ะเพิ่นกินออกมาเพิ่นก็ใส่เขียนใส่ไว้ยันลืมบ่ลุง
เท่านั้น แม่น เพราะว่าเออเพราะว่าเฮาต้อง
ค่ะ กันลืมเพิ่นนะ
เป็นสูตรประหยัดเป็นสูตรที่ว่าใส่งบหน่อยที่สุด
ค่ะ ห้าสามสี่สี่ห้าสาม
อืม อืม
ถือว่าเด่นคักเนาะ
ห้าสามสี่สี่
เน้นเพราะว่าเด่นมันไม่เลขเลย
ห้าสาม
เพราะว่าเพราะว่าเกณฑ์ออกมาได้ได้สองอันสอนเนาะ
ได้เลยสองอันสอนแต่ว่าแต่ว่ามันเด่นหาสามเด่นหากับสามเอง
ค่ะ
แต่ว่าระหว่างไหนหาสามนี่มันมาทั้งวงบ่เป็นบนก็เป็นล่างเพราะว่ามันเป็นจังซี่
ค่ะ
เพราะว่าทั้งเทิงก็ได้หาสามทั้งใต้ก็ได้หาสาม
ตัวตัวหาสามนี่เนาะ
ค่ะ
แม่น
ถ้าสูตรของ
ค่ะ
พ่อปอบเอาออกมานี่ เกณฑ์ออกมา ได้คุ้มเดียวกันสอง สองสอดเนาะ
แม่น สองสอด
ค่ะ
ตัวนี้เป็นบนก็ได้
เป็นบนก็ได้
เป็นล่างก็ได้
แม่นเพราะว่ามันได้ทั้งบนทั้งล่างมันมัน
ค่ะ
ค่ะ
ได้ตัวเดียวกันเบิด มันลงตัวเดียวกัน
ค่ะ
ก็ไปตัดเบิ่งเนาะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลขร่องก็คือ สี่ สี่ก็ซื้อสี่สองไว้ก็เท่านั้น
อืม ค่ะ
ค่ะ เลขของปอปอบเพิ่น คำนวณออกมาแล้วค่ะ ตกหาสามเบิดสองสองเถื่อเนาะ
ค่ะ
ค่ะสี่สี่หาสามหาสาม
เพราะว่าเฮ็ดหลักหน่วยกับหลักสิบมันก็
เป็นบนก็ได้เพิ่นว่าเป็นล่างก็ได้เนาะ
ตกมา
ค่ะ
เลขของเพิ่นค่ะ
เป็นเลขที่น้อยที่สุด
ค่ะเลขสูตรคำนวณของพ่อปอบกะมีห้าสามกับสี่สี่เนาะ
ครับ
กะสี่ห้าสามสี่สามห้าเพิ่นกันไว้กะสี่สองค่ะ กะวิ่งนี่ก็ห้ากะวิ่งสามนำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
หากับสามนี่ขาดบ่ได้คือวิ่งเลย
ขาดบ่ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะบ่ได้ก็คือ เลขห้าสามนี่เนาะ
ลุง ลุงพอปอบว่าขาดบ่ได้เพราะว่าตะพัดเกียนมาบ่ทันได้ตกแนวนี้เนาะ
บ่มัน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 บ่เป็นแนวนี้
ค่ะ
ค่ะมาเอาก็บ่เคย
เออ เออ
ได้ตัวเดียวกันเนาะ
ค่ะ แม่น
บ่
สองขุม
ค่ะ
บนรางได้ตัวเดียวกัน
ตัวเดียว
ค่ะกะ เลขคำนวณของ
คัน ถ้าได้ตัวเดียวกันนี่ต้องกันสี่สอง
แม่น
ค่ะ
ค่ะ
สองขุม
เป็นสองขุมเนาะ
ค่ะ
ค่ะเลขคำนวณของพ่อปอบกับมีซ้ำนี่บ่ค่ะ
ครับมีซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณพ่อปอบหลายๆเนาะค่ะ ที่ให้แนวทางเนาะค่ะ ค่ะขอบคุณค่
ครับ ครับ
ค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขสูตรคำนวณของพ่อปอบเนาะค่ะ ค่ะพ่อปอบนี่เพิ่นสูตรคำนวณออกมาได้เนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นกะ ห้าสามสี่สี่ สี่ห้าสามกะสี่สามห้าเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นกันไว้สี่สองเลขวิ่งเพิ่นกะห้าวิ่งสามค่ะ วิ่งห้าแล้วก็วิ่งสามเนาะค่ะ วันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันนำนำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปังๆ ไปกับ ตัวเลขสูตรคำนวณของพ่อปอบเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาด แนวทางความฝันหรือว่าแนวทาง ตัวเลขสูตรคำนวณของพ่อปอบเนาะค่ะ ค่ะถ้าผู้ใดยังบ่ทันกดติดตามกับเจ้คำก็ขอฝากช่องเจ้คำสามตัวเต็งนำนี้เด้อค่ะ ค่ะ มีแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หม่องใดเจ้คำสามตัวเต็งก็สิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ